CR7 ซื้อ iPhone กับ Apple Watch แจก madrid ทั้งทีม กีโก้ casillas อดีตผู้รักษาประตู realmadrid ได้กล่าวถึงช่วงเวลาที่เขาเคยค้าแข้งที่ realmadrid ว่าครั้งหนึ่งซูเปอร์สตาร์อย่าง cristianoronaldo เคยซื้อ iPhone กับ Apple Watch ให้กับทีมงานสตาฟการรักษาความปลอดภัย และนักเตะทั้งหมดของ realmadrid ณเวลานั้น ตอนผมย้ายจากเอสปันยอนกลับมา madrid หลายคนคงคิดว่าผมตื่นเต้นจนทำตัวไม่ถูกแน่ๆที่ได้เจอทั้ง ronaldo แกเรตเบล เซร์คิโอ รามอส ลูก้าโมดริชหรือโทนี่โครสแต่เอาจริงๆผมเฉยๆนะเพราะผมเคยซ้อมกับพวกพี่ๆเขามาตั้งแต่สมัยเป็นดาวรุ่งแล้วยุคเขาไปโลดนู่นน่ะเคยร่วมทัพไปกับเหล่ากาลาติกอสทั้งเบคแฮมทั้ง ronaldo R9 มาแล้วผมเลยผ่านจุดที่ตื่นเต้นที่สุดมาเรียบร้อยแล้วสิ่งที่ทำให้ผมทึ่งจริงๆคือการได้เห็นตัวตนของคริสเตียโนในทุกๆวันหมอนี่ไม่ได้คิดถึงแต่เรื่องของตัวเองนะเขาใส่ใจทุกคนยันน้องเล็กสุดในทีมสโมสรเยาวชนเลยล่ะผมจะบอกอะไรให้นะมีครั้งหนึ่งก่อนออกเดินทางไป pre-season ที่อเมริกาเขาเดินไปซื้อ iPhone กับ Apple Watch มาแจกทีมงานสตาฟทุกคนตั้งแต่การรักษาความปลอดภัยไปจนถึงคนดูแลเสื้อผ้าและที่พีคที่สุดก็คือเขาทำเงียบๆไม่มีกล้องมาตามถ่ายไม่มีการทำคอนเทนต์อวดใครเพราะนั่นคือตัวตนของเขาจริงๆเขาเป็นคนเอาใจใส่รู้จักบุญคุณคนและที่สำคัญที่สุดเขาคือมนุษย์ที่จิตใจดีมากครับ